ไอ้นี่มันรถเทปูนนี่หว่าเฮ้ยโอ้โหโคตรเท่อะเฮ้ยแต่ทำไมมันมีสองอันวะน่ะเฮ้ยปกติแล้วมันจะมีอันเดียวน่ะเฮ้ยโคตรเท่อะครับอืมเป็นรถพ่วงวะเนี่ยโอ้ว้าว โอ้ my god เฉลยเนี่ยโอ้ว้าวรู้สึกว่ามันจะมีสองท่อนเลยว่ะทุกคนดูดิจี๊ดพอดีเลยรถบิ๊กฟูนของผมเนี่ยมันไม่มี body พอดี <laughs> เดี๋ยวเอารถโมปูนคันนี้เนี่ยมาลอง เราจะเอารถโมปูนคันนี้มาลองใส่ body ดู ว้าวลองแกะดูซิ โอ้ยอย่างนี้นะผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะทุกคนทุกคนเห็นตะกร้าด้านล่างไหมเออสีเหลืองๆอ่ะเออผมก็ทำแบบกล่องทรงกล่องสุ่มอะไรไว้นะครับทุกคนแบบราคาถูกเขามีส่วนลดให้ด้วยนะเออไปดูไปดูโคตรคุ้มบอกเลย เออแล้วมีแล้วมีแบบ รถบังคับรถบังคับอะไรใครที่อยากได้รถบังคับก็กดเข้าไปในกระตานี้ได้เลยนะทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ย เชด ทรงเอเทปูนเฮ้ยหมุนหมุนได้วะเฮ้ย เย้ปกติแล้วมันจะมีอันเดียวใช่ไหมอันนี้แม่งมาสองอันเลย double double โมปูนอ้าวเดี๋ยวลองดูซิ ฮัลโหลเห็นสว่านฉันไหมได้เห็นสว่านฉันหรือเปล่าถ้าเห็นช่วยบอกที ไม่มีใครรู้ โอ้ยสว่านฉันหายไปไหนวะเนี่ยโอ้เจอแล้ว หัวโตมันรถหัวโตชัดๆก็ ถอดยากจังวะ คนพ่อกิเจนกะโลกะลาบ่สมเจ้า อ่าเราจะต้องถอดล้อก่อนนะครับ ชำแหละเลยแล้วกัน แต่จะต้องระวังนะตาที่แล้วเนี่ยโอ้ชำแหละจนแบบว่าแตกหมดเลยไม่น่าจะแกะออกได้วะ ผมว่าไม่น่าได้ละ อือเละอ่า ชำแหละก็ต้องระวังด้วยนะไม่งั้นมันจะแตกเอาโอเคได้ละ อ่าได้ละนี่ ได้ละทุกคนหัวเข้าไปดิ โอเค โอ้ได้หัวโตแล้ว อะไรวะเนี่ยถ้าชนนี่หักกลางเลยดิกูยังสูงนะครับแล้วพ่วงมันจะถึงไหมวะเนี่ยกดกดก็สูงฟึบฟึบ ใส่พ่วงเข้าไป โอเคได้ละ <laughs> โอ้แม่งสูงยังวะเอ้ยโคตรสูงอ่ะถ้าเอาออกให้มันต่ำกว่านี้ล่ะ เนี่ยต้องไขให้มันออกต่ำกว่านี้ครับโอ้ดูเศษพวกนี้สิทิ้งเลยแล้วกันลุงล้อให้แต่ล้อฝั่งนี้ใช้ได้นะเก็บไว้ก่อนแล้วกันส่วนที่ไม่ใช้แล้วก็ทิ้งเลย อุ้ย อ่าได้ละ นี่อ่ะโอ้โหแต่ก็ยังสูงเหมือนเดิมโอ้ ลูกลอยฟ้า <laughs> ให้ลูกลอยฟ้าลอยฟ้าแบบนี้เลยไหม ที่ดีว่ะแน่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 เฮ้ยข้างล่างมันมีอันนี้ด้วยว่ะโมได้ว่ะเฮ้ยโมได้ว่ะแล้วเราจะหาอะไรมาใส่แทนนะเดี๋ยวผมจะต้องหาน็อต อะไรที่มันบานๆเอามาใส่ ไหนดูสิมีเปล่าไม่มีว่ะอันนี้ได้บอกนี่นี่ไงนี่ไงแหวนมีแหวนอยู่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ลองแต่ว่าน็อตตัวผู้จะต้องหาตัวที่แหลมกว่านี้เนี่ยเอ้ยตรงนี้มันจะเป็นเฟืองนะถ้าเราไขไปเยอะเกินไปเนี่ยมันจะเข้าไปมันจะไม่สามารถขับได้เลยก็ต้องหาอะไรน็อตน็อตตัวผู้ที่มันสั้นกว่านี้และก็แหลมกว่านี้เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้พระเจ้านี่น่าจะได้ว่ะ ได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะ เชด เออ โอ้โอ้ยดีว่ะเฮ้ยดี โอ้ โห นี่ดีดีโอ้โหแรง โคตรเท่อะ โอ้ แน่แน่ ถอยหลังถอยหลัง เย้กูเท่ รถพ่วงจ้ารถพ่วง โอ้ดีฟ โอ้ดีฟ เล่นมือเดียวเนี่ยเล่นมือเดียว โอ้ว้าว very good โอ้ยเชี่ย โคตรแรงเลยดูดิ โอ้ มันจะไปอย่างเดียวเลยดูดิโอ้ โอ้ย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลองวิ่งข้างนอกดูนะทุกคนผมว่ามันจะแรงแค่ไหน ไปเราไปกันเลย let's go ลูกหลุดเลยโอ้เจ้า โอ้ ไปจ้า ปูนมาส่งครับปูนมาส่งครับ โอ้ปูนมาส่งครับ โอ้ย เอาเอาทำไมเป็นงั้นอะ เอา ได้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  ได้ได้ ผมยังลากไปเลย เอาติดด้วย ปูนมาส่งครับ ปูนมาส่งครับ ก็ดูรวมๆแล้วก็เท่อยู่นะทุกคน <laughs> สำหรับเจ้าขนปูนคันนี้โอ้ โหขนได้ประมาณสองคิวเลยนะเนี่ยโอ้โห ดูดิ เฮ้ยโคตรเท่อะนะเออคงจะไม่เคยมีใครทำมั้งนะ มั้งนะเออน่าจะยังไม่เคยมีใครทำ <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วคลิปนี้เนี่ย see you again next time ครับ goodbye.